Tatong Channel
ค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆ เพราะว่าใบไม้หล่นเยอะมาก นี่ อันนี้สมาชิกทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันพี่ณเดชน์ ณเดชน์ นี่ต้น อันนี้ก็สนามพี่ต้องทำอะไร
กวาดบ้าน
โอ้ พอกวาดแล้วสะอาดมาก นี่ไง ณเดชน์เดินมาแล้วเนี่ย
2 อาทิตย์ครั้งกวาดที
อันนี้ครบรอบ อ๋อ ครบรอบพอดีใช่ไหมเนี่ย ไม่กวาดก็ไม่ได้
ใบไม้มันเยอะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวนะ เยอะกว่านี้อีก
ป่ากก ข้างบ้าน
ธูปฤาษี
อ้าวเหรอ
ดอกธูปฤาษี
ใหญ่มาก
เนี่ยลองมาถ่ายข้างบ้าน
ณเดชน์เป็นไรเนี่ย
ณเดชน์อยากออกกล้องอ่ะ
มาแล้ว สตรอเบอรี่มาแล้ว มาแล้วนู่น เอา มีใครบ้างเนี่ย คุณแม่สตรอเบอรี่ มารุมอะไรทำกันตรงนี้ รู้ว่าถ่ายวิดีโอเหรอ มารุมจิกอะไรกัน
นี่มาดูข้างบ้านนี่ดิ
โอ้ย กระจกใสจนเห็นแป้งถือกล้องอะ คงไม่ต้องถามว่าใครขัด โอ้ย พอเห็นดอกเข็มวันนี้วันไหว้ครู ลืมทำให้ลูก นี่นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็จะใหญ่ อันนี้ข้างบ้านนะคะ นี่ เอาธูปฤาษีเหรอพี่ต้อง เอา เราก็นึกว่าป่ากก อันที่เขาไปเฮ็ดสาดนะบอ ใช่ที่เขาไปทำเสื่อปะ แม่นบ่ล่ะ โอ้ ถ้าหันมาทางบ้านเราก็จะเขียวๆหน่อย อันนี้คนสวนนะคะ กำลังทำความสะอาดบ้านนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ขยันหรอกค่ะ แต่ต้องทำไม่งั้นเดินไม่ได้ ต้นใบไม้เยอะ
ตอนนี้ทำไป4ถังแล้วอะ
<laughs> 2 อาทิตย์เลยเนาะ
2 อาทิตย์4ถัง ไม่หรอกที่ผ่านมาฝนตกด้วย
เฟิร์นก็ มีหลายกระถางเหลือรอดกระถางเดียว เลี้ยงยากมาก เอ๊ะแก๊งไก่ชิวกี้ไปไหนกันนะ
ดูหลังบ้าน
อ๋อเออใช่เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปดูข้างหลัง
หลังบ้านยังรกอยู่
โอ้ย อันนี้หลังบ้านยังรกอยู่ อันนี้เมื่อก่อนก็เป็นมุมปาร์ตี้โซนด้านนอกได้นะคะ แต่ฝนตก ฟางเฟิงพังหมด ก็จะรกยังรกอยู่ มุมนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเศษไม้เลยตัวเอง
ยังตั้งแต่กินวันนั้น
ข้างหลังบ้านจะเป็นสระอะไรนะเรียกบ่อเหรอพี่น้อง ไม่ใช่บ่อดิคลอง
มันเป็น คลองส่งน้ำ แต่ละคนมีหมด
เนี่ยนะคะถ้าเกิด ใครซื้อที่ย่านนี้นะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ยด้านหลังก็จะเป็นคลองเงี้ย โอ้ยเพื่อนๆจะมองเห็นไหมเนี่ยรกเหลือเกิน
แต่เป็นที่เรานะ
อันนี้ก็เป็นที่เรานะ สะพานจะไอ้นี่ปะเนี่ย ดูรกๆเนาะ จะมีไอ้เหลือมปะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะแต่ว่าถ้าซื้อแล้วก็คือเขาแถมคลองมาในพื้นที่ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาขุดยาวเลย นู่นอันนั้นทำไว้ว่าจะทำ ปลูกผักออร์แกนิกแต่รู้สึกว่า ความขยันยังไม่บังเกิด นู่นนะทำไว้ข้างหลังนี่นะคะที่ก็จะยาว โอ้ยถ้าเป็นกลางคืนนี่ไม่กล้าเดินมาเลยอ่ะ อือหือ อือหือ นะคะที่บ้านก็จะสุดตรงกำแพง ข้างหลังหลังคาสีน้ำเงินก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยค่ะ น่าทำ น่าปลูกผัก สวนครัว อ่ะเดี๋ยวเดินออกไปก่อนสะพานไม่หักนะตัวเอง
แข็งแรงสะพาน
นะคะเสียดายพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ใช้จะเลี้ยงปลาก็ไม่ได้เพราะว่า มันเป็นคลองที่เขาแบบว่าขุดทะลุยาวเลย
เขาเอาไว้ให้ทำเกษตรไง
ก็ข้างหลังอะน่ะปลูกผักพี่ต้อง
น้ำถึงยัง
ใช่ แล้วมันพื้นที่เยอะด้วยนะข้างหลังอะไม่ใช่น้อยๆใช่เหรอ
เป็นแหนแดงนะนั่นน่ะ ใช่ของเราแหนแดง
นี่ถ้าเราปล่อยปลานี่ก็คือไม่ต้องให้อาหารเลยมั้งเนี่ย นี่ตอนช่วงน้ำท่วมนะคะน้ำสูงขึ้นปิดสะพานหมดอะ ปีนี้ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่า นี่ อันนี้ต้นสาเก ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้เก็บเลย
ไม่ได้เก็บเลย
ถ้าเกิดทำดีๆก็พื้นที่เหลือเยอะค่ะบ้าน
ต้องลงหินไงเดี๋ยวลงหินคุกไง ลงหินปูไอ้นี่ก่อนไม่ให้ยากขึ้น
แต่ตรงนี้มองอย่างนี้แล้วดูน่ากลัวเนาะเมื่อก่อนเข้าไปนั่งกินตรงกลางสะพานเลยอะ ฝนมันตกอะต้นไม้มันเลยดูโตไวดูดิ เอาปิดก่อน ปิดประตูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมี เพื่อนไม่ได้รับแขกไม่ได้รับเชิญเข้าบ้าน เดี๋ยวพาเดินอ้อมมาทางนี้นะคะ อันนี้ก็สุดแนวรั้วกำแพง กำแพงด้านนี้ ชบาเฮ้ยผู้ละหงใช่ไหม ผู้ละหงหรือชบาไม่รู้
ชบามจะยาวพูดละหงจะสั้น
นี่ค่ะ
เอ้ยชบาสั้นหรือผู้หงยาววะ
นี่นะ อ๋อเธอจะกวาดตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นมุมไม้แขวนของแป้งเอง นี่ค่ะเดฟค่ะเพื่อนๆซื้อมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ ยาวเฟื้อยเลย อย่าฝ่าฝุ่นให้เขายางไปก่อน
แปลงโน้นเนี่ยเอาตรงนี้เดิน
อ่ะ ไอ้นี่เดฟ
ฝุ่นเยอะจริง
น้ำ แดดข้างหลังดีมากอ่ะ เพื่อนๆแนะนำมาได้นะคะว่าจะปลูกอะไร น่าปลูกอะไร
โอ้พื้นที่แน่นนะดูมะม่วง
มีไหมอ่ะ
หายหมดแล้วสอยไปกิน10 กว่าลูก
ต้นบักไงมี10 หน่วยนะ
น้อยเกินที่เหลือหล่นเนี่ยเต็มเลย
เพราะไก่มันก็จิกด้วยแหละ
หล่นแล้วก็ลอกกินไง
ขนาดเดินถ่ายยังเหงื่อแตกแล้วคิดดูดิคนกวาดจะขนาดไหนเนี่ย แดดช่วงนี้ร้อนด้วยเนาะแถวนครปฐมเนาะ ว่าร้อนทุกที่แหละเพิ่งว่า
เดี๋ยวตรงนี้ renovate ใหม่
ใช่
ตรงเนี้ย ต้นไม้ก็จะไม่เห็น ระวังหายใจเข้าไป
ฝุ่น นี่นะคะ จากเมื่อกี้รกๆ เดี๋ยวหันหลังให้ดู กวาดมาแล้วมันก็น่าเดิน อันนี้ตรงนี้ก็เทปูนเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่เราทุบด้านในไง
อ๋อ เออ ใช่ โอ๊ยฝุ่น
เนี่ย
อืม
เราทุบด้านในไง เอาปูนด้านในทุบปูกระเบื้องใหม่แล้วก็มานี่
ดีกว่าทิ้ง บ้านนี้จะต้นหมากเยอะมาก
ด้านในเราก็เทปูนใหม่เลย
ใช่ค่ะ ด้านในปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องใหม่
อันนั้นศาลากลางบ้าน เอาไว้ให้ลูกเล่นน้ำ กล้วยไม้มาอยู่ตรงนี้ไม่ออกดอกเลยนะเนี่ย แสดงว่าเขาชอบแดด ไม่เขาชอบแดดต้องไปไว้ข้างบ้านนู้น
ชื้นไหมเปล่าหรือมันแห้ง
เราว่ามันน่าจะชื้น อันนี้ข้างในนะคะ ทำไว้ นั่น ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยังไม่เสร็จก็เลยยังดูรกๆอยู่ อันนี้เครื่องมือ พี่ต้องทำเองหมดเลย อย่างน้อยก็กันฝนได้นะตัวเอง
ฮะ
อย่างน้อยก็กันฝนได้
ไม่แต่ด้านนอกเราก็ บุไง มันต้องบุด้านนอกด้วย
อันนี้มุมเกาหลี ค่ะนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ อ้าวเด็กๆส่งเสียงหน่อยเร็ว ส่งเสียงหน่อยลูก ส่งเสียงหน่อยเร็ว อย่าลืมติดตาม เอาพูด <laughs> ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
Tatong Channel.